สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GDN Gamer นะคะเกมที่คุณรับชมคือเกม Minecraft นะฮะซึ่งตอนนี้แอดมินแม่งยุ่งบ้านผมว่ะท่านผู้ชมดูแม่งดูมันมาสร้างบ้านนี้ตรงนี้บ้านเลยโดมกระจกวะเนี่ยชิบหาย นะฮะโอ้โห ดูมันทำผมแม่งจะสร้างบ้านอาณาเขตโพเพชรผม20บล็อกอะท่านผู้ชมดูแม่งดิดูมันดิ แน่ดู แอดมิน
ปล่อยมัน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 
เดี๋ยวมึงโดนน้ำท่วมไม่ต้องห่วง
ดูดิ รู้สึกว่ารายการพี่นี่จะเต็มไปด้วยรายการเกมที่มาซอกแซก ในรายการ
ชิบหายโอ้โห
สองรายการแล้วนะที่เปิดอ่ะ
3แล้ว
เออสามแล้ว
นะเดี๋ยวผมจะแชร์ทั้งน้องหน้าจอของผมและหน้า ไม่ใช่ channel ของ พี่เติ้งและ channel ของน้องดีโมด้วยนะฮะ
channel น้องนิโม่อะไรวะ
เดี๋ยวจะไปกด subscribe นะให้ ท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับดูแอดมินแม่งข่วนบ้านผมมาไม่มีอะไรหรอก
แหลกเลยอ่ะ
โหโคตรเซ็งเลย นี่ดีโมโชว์โหดท่านผู้ชมเห็นในช่องสนทนาไหม
ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยอะไอ้กล้วย
ไอ้หมวกพี่หายไปไหนวะเนี่ย
แม่งโคตรวุ่นวายท่านผู้ชมดูมันดิดูมันดูมัน
ว่าเป็นแอดมินนะฮะแอดมินจะไม่ชอบใส่หมวกนะ
มันโชว์ skin
นี่ดูแอดครับผม ไอ้พูดในเกมก็ได้
ทำไมเขาน้องเขาเสีย
เอาเหรอ แอดหัวกล้วย
ใช่
ถ่ายคลิปเหรอ
3 คนเลย
ใช่ ทั้งสามคนเลย
3 channel 3 channel เอาดิมาดิ
สาม channel นี่
ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนี้เราจะนำเสนอทีวีเล็กขอนำเสนอ3 channel ปฏิหารครับ
ไม่ใช่
ประจานแอดมินแม่งทั่วราชอาณาจักรไทยครับไม่ต้องห่วง
สาม channel แอดมินถึงก็อึ้งกันเลยทีเดียว ชื่อคลิปอะไรครับ
ยังไม่ได้อัพเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยควายถามแม่ง
ยัง ไม่รู้ พี่แก้แม่ง
งั้นขอ
ยังไม่รู้
ให้ ไป ไกลๆได้ไหม
คลิปป่วนเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน
แอดมินมาปวดเราตอนนี้เฮ้ย
แอดมินเราไม่ได้ป่วนแอด
แม่งนึกว่าจี้มันไส้วะ
ตอนแรกกะป่วนแอดซะหน่อยแต่ลืม
เห็นแล้วจี๊ด
แต่แอด
สัตว์แอดโพกู
ไปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ก็สร้างบ้านให้เสร็จแล้วสิ
ดิโม
ไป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 
อ๋อนึกว่ามันทุบหัวไปก็ได้
เอาใครตายวะนั่นเมื่อกี้นะ
<laughs> ไป ไปไกลๆเลย เราเลิกขอบใจขอบใจขอบใจ
เดี๋ยว
ขอบใจ
แอดสร้างให้เสร็จก่อนก็ได้สร้างให้เสร็จก่อนก็ได้
โอ๊ยปล่อยมันพี่มันตกสถานที่มึงเอาโพออกกูจะได้ขุดเพชร มอสมึงมอสมอสมึงมา
เฮ้ย รอ
วงมาวาร์ป
รอ สร้างให้เสร็จก่อนก็ได้แต่อยากรู้ว่ามันจะสร้างที่อะไร
มันบอกมันจะสร้างบ้าน
ก็อยากรู้ว่ามันจะสร้างยังไงบ้าง
ไม่รู้มัน เอ้ยไอ้สัตว์ใครวะขออนุญาตหยาบท่านผู้ชมมันไม่ไหวจริง
เด็กเรียนเหรอ
ๆมันก็ต้องมีหยาบกันบ้างนะรายการฮะมันจะได้มีสีสันเฮฮาบันจิโกะ เฮ้ยพี่ตึงมาชงมาช่วยกันทำบ้านทำพื้นที่ให้เรียบก่อน
ที่ไม่มีดิน
อุ้ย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 ไอไอไอ ผมนี่จีจ้ะ
มึงเอาโพ มึงเอาโพออกหรือพี่จะขุด
ไม่โพไม่ต้องออก โพผมขุดได้คนเดียวนะจ๊ะ
เออ ไอเกียน เด็กเกียนฮะเด็กเกียน
เฮ้ยช่วยกันสร้างบ้านก่อน
ที่โดนฆ่าตายเมื่อกี้
นิโม พี่ตึงอย่ามัวเล่นช่วยกันสร้างบ้านก่อน